กว่าจะได้แต่ละเม็ดนะคะ แล้วก็มันเขาเรียกว่าอะไร หักครึ่ง มันผ่าซีกด้วยค่ะ ปกติมันต้องได้เป็นเม็ดเต็มเม็ดที่ไม่ผ่าซีกนะคะ ถ้ารจนากับพี่นายจะผ่าบักบกขายนี่ กว่าจะได้แต่ละสิบบาทคงจะสามวันนะคะ น่าจะได้สามถุงสามสิบบาท <laughs> คือสิบ่ได้กินดอก
มันผ่ายาก
โอ้ ย
เพราะว่ากระบอกมันไม่ได้ตากแดด ถ้าเอาตากเขาต้องเอาตากแดดไว้ก่อน
อืม เนาะมันยังเปียกๆอยู่เลยเนาะไอ้นายเนาะอืม
อืมยังเปียกอยู่เลยทีนี้มันก็เลยกระเทาะยาก เทาะยากเทาะอันนั้นมัน
อืม
ก็เก็บมาจากคอกงัวเลยเนาะมันก็สดๆเลยแหล้ว
รจนาขออนุญาตนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่รจนาขายเม็ดมะม่วงนะคะ รจนาก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ รจนาจะวางลิงก์ของ ไลน์ ไว้ใต้โพสต์นะคะ ใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วก็พร้อมกับเบอร์โทรนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ถุงละครึ่งโลนะคะ สองร้อยห้าสิบ ค่าส่ง ยี่สิบห้า บาทนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาอุดหนุนรจนานะคะ
<laughs> ขอบคุณครับ แล้วก็เรื่องเก็บเงินปลายทางนี่ทำไม่เป็นครับ
<laughs> มันยังทำไม่ได้ด้วยค่ะ เพราะว่าเรายังไม่มีเครดิตค่ะ
ทำไม่เป็น
เราต้องมียอดส่งตามที่เขากำหนดหรือว่าระยะการอะไรนะขาย ต้องมีกำหนดค่ะ ถึงจะทำเรื่องเก็บเงินปลายทางได้นะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้รจนาจะมาคุยเรื่อง
เงินสินสอด
<laughs> ค่าสินสอดของรจนานะคะ เพราะว่าเมื่อคลิปที่แล้วมีมีมีทักถามเข้ามานะคะ แล้วค่าสินสอดของรจนาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็คุยเรื่องของอังเปาด้วยนะคะ ว่าทำยังไงถึงได้ลูกผู้หญิงนะคะ อันนี้เป็นวิธีของคนสมัยก่อนสมัยโบราณเขาบอกรจนามาแล้วรจนาก็ทำตามค่ะ คือมันได้ผลจริงๆค่ะ ไม่รู้จะเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
<laughs> มัน
หรือว่าเรื่อง หรือว่าเรื่องจริง รจนาก็พิสูจน์ไม่ได้นะคะ มันไม่มีอะไรพิสูจน์ได้นะคะ มันน่าจะเป็นความบังเอิญด้วยนะคะ แล้วก็ความสบายใจด้วย แต่เขาบอกว่าเคสนี้คือไม่พลาดค่ะ ไม่มีใครพลาดเลยนะคะ เขาบอกมาแล้วที่สำคัญรจนาก็ลองทำดูแล้วมันก็ไม่พลาดจริงๆค่ะ คือได้ผู้หญิงมา เพราะว่าคนแรกรจนาได้น้องเอิร์ธนะคะ ผู้ชาย แล้วคนที่สองรจนาก็เลยอยากได้ผู้หญิงนะคะ ก็เลยลองทำตาม รจนาจะมาบอกวิธีค่ะว่าทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวรจนาจะบอกเรื่องค่าสินสอดนะคะ ของรจนานะคะ สมัยรจนากับพี่นายแต่งงานกันนะคะ ค่าสินสอดของรจนาก็คือตอนมาขอมาขอแม่รจนาก็ร้องไปที่สี่หมื่นสองบาทนะคะ สี่หมื่นบาท แล้วก็ทองสองบาทนะคะ ทองสมัยนั้นอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ตอนรจนากับพี่นายแต่งงานกันนะคะ
ไม่แพง
ราคาทอง หนึ่งหมื่น บาท พศ พศสองห้าสี่เจ็ดนะคะ แต่งงานกัน แล้วก็ ขอเดือนพฤษภาเนาะไอ้นายเนาะ
อืม
หลังบวชไหม เดือนพฤษภาขอเดือนพฤษภานะคะแล้วก็แต่งเดือน
อืม
เดือนพฤศจิกานะคะค่าสินสอดของรจนาก็ขอไปเท่านี้นะคะแต่พอถึงเดือนที่จะแต่งคือทางครอบครัวของพี่นายหาเงินไม่ทันนะคะเพราะว่า ไม่มีเงินเงินไม่ครบค่ะ พี่นายหรือว่าทางครอบครัวพี่นายก็เลย ก็เลยว่าจะขายรถมอไซค์ของพี่นายที่มีคันหนึ่งค่ะน่าจะได้ขายได้ราคาหนึ่งหมื่นนะคะทีนี้ แม่ของรจนาก็เลยบอกว่าไม่ต้องขายค่ะเดี๋ยวไม่มีรถใช้ ก็เลยได้ค่าสินสอดอยู่ที่สองหมื่นแล้วก็ควายหนึ่งตัว <laughs> ควายหนึ่งตัวทองหนึ่งบาทนะคะก็คือค่าสินสอดอยู่ที่สองหมื่นควายหนึ่งตัวแล้วก็ทองหนึ่งบาทนะคะ
เพราะว่า
<laughs> สมัย
จะขายควายเป็นค่าสินสอด
<laughs> แต่ก็ยังไม่ได้ขายเดี๋ยวนั้นนะคะเลี้ยงมาสักปีสองปีก็ได้ขายค่ะเพราะว่ามันมีแค่ตัวเดียวค่ะเราก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลเพราะว่ามันมีไม่เยอะค่ะมันก็คงจะเลี้ยงอีกนานเลยนะคะกว่าจะได้ออกลูกนะคะช่วงนั้นก็ ไม่ได้มีแม่ก็ไม่ได้มีเวลาเลี้ยงด้วยค่ะก็เลยได้ขายนะคะ
บริหารรายทั้งนี้มัน มัน พับ นั่นแหละ ตัดเลย
ต้องมานั่งตรงนี้เนาะ อ่าเล่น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 เก็บ
โอ้
อ้าว พอมาทางนี้ ก็เราไปก่อน
พอแล้วพอแล้วเรือแล้ว ไม่ปะเนี่ย
เหลือ
จะมุจะมิแล้วนะโทษเหรอ
จมมามาให้ให้ อะไรมากระหมกอะนะฮะ เออกระหมกอะฮะนี่กระหมกกระหมกกระหมกมีแต่ขี้ดินนี่ โอ้ย ปล่อยมันไปนอนเลยไปมันอยาก เสาร์อาทิตย์นำก็เลยลงได้
ฝนตกมาอีกแล้วครับ วันนี้น่าจะตกทั้งวันเลยครับ
ตกปรอย
รจนานั่งทำมิวสิกอะไรนอเนี่ยนอเนี่ย
ๆฝนตกอ่ะเดี๋ยวตกตกหายหาย
เออ ตกตกหายหายอยู่สิแหละ
เบิดมือเนาะ มื้อนี้ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์กรมอุตุบอก
เออ
เบิดมือเลย
รจนาย่างข้าวเหนียวครับ
ก็อื่นจี้เขา
เอาจี้เขาย่างเขากันเดียวกันนั่นละ
จีข้าวค่ะตอนนี้รจนาก็คั่วบักบกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มานั่งเล่นฝนตกค่ะไปไหนไม่ได้เลย ตกปล่อยๆลมไม่แรงค่ะ แล้วก็ตกไม่แรงด้วยคั่วเม็ดบักบก อร่อยค่ะ รสชาติเหมือนอัลมอนด์เลย
มันมัน
ราคาถูก แล้วก็หาเก็บได้ง่ายค่ะ <laughs> ง่ายปะ
ง่ายหาเก็บตามของงัว
แล้วก็ อันนี้ข้าวจี่ค่ะ ข้าวจี่ทาเกลือนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทาไข่ ปกติต้องทาไข่ด้วยค่ะ จะอร่อย ร้อนๆเลยค่ะรจนาจี่แล้วก็มานั่งกิน
นะ
อืมหอมแซ่บ
กรอบดีฝนก็ตกมาอย่างต่อเนื่องเลยครับ ตกทั้งวันแน่นอนครับ เพราะว่าพายุเข้าวันนี้ดูกรมอุตุนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
เดี๋ยววันนี้รจนาจะมาเล่าเรื่องอั่งเปาต่อค่ะ ว่าทำยังไงรจนาถึงได้ลูกผู้หญิง <laughs> ความจริงอันนี้มันเป็นความเชื่อนะคะ
ความเชื่อคนแก่
ค่ะก็ คนแก่คนโบราณค่ะ
อืมความเชื่อคนโบราณ
คนโบราณเขาบอกมาอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่ก็คนโบราณคนโบราณนะคะ ก็คือตอนที่อั่งเปาท้องนะคะ ท้องได้สักเดือนสองเดือนนี่แหละค่ะ แล้ว
อังเปาไม่ได้ท้องครับ
โอ้
<laughs>
โอ้ย ตอนที่รจนาท้องอั่งเปาค่ะ ได้เดือนสองเดือนนี่แหละค่ะ แล้วรจนาอยากได้ผู้หญิง รจนาก็พูดกับคนที่รจนารู้จักนั่นแหละค่ะ คนหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละค่ะ แล้วบอกว่ารจนาอยากได้ลูกผู้หญิง เพราะว่าลูกคนแรกรจนาเป็นผู้ชายแล้ว ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าให้ทำแบบนี้ ตอนท้องได้หนึ่งเดือนถึงสองเดือน อย่าเพิ่งให้ลูก อย่าเพิ่งรู้เพศลูก อย่าเพิ่ง ให้เด็กมีเพศนะคะ น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ เด็กยังไม่รู้เพศ ยังไม่มีเพศนะคะ ให้ไปขโมยครกค่ะ ถ้าอยากได้ลูกผู้หญิง ให้ไปขโมยครกบ้านที่มีลูกสาวล้วน อย่างสมมติว่าบ้านรจนาเนี่ย รจนากับพี่นายมีลูกสาวล้วนสองคน แบบนี้ค่ะ แล้วก็สุดลูกแล้วอะค่ะ มีลูกสาวสองคนหรือสามคนก็ตาม ไม่มีลูกผู้ชายปนมาค่ะ ให้มาขโมยครกนะคะ ก็คือให้ไปขโมย ให้ไปขโมยครกที่บ้านนั้นนะคะ บ้านที่มีลูกสาว แต่ถ้าใครที่อยากได้ลูกผู้ชายนะคะ ให้ไปขโมยสากค่ะ สากที่บ้านมีลูกชายล้วนค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วรจนาก็เริ่มภารกิจค่ะ ก็คือคนที่บอกรจนานั่นแหละค่ะ พารจนาไปขโมย ไปตอน <chuckles> เขาไม่อยู่ค่ะ เข้าครัว เพราะว่าบ้านนอกเราเนาะ มันคือมันเข้าหากันได้ และอีกอย่างหนึ่งคนที่บอกรจนาเขาอยู่บ้านข้างๆกัน บ้านที่รจนาไปขโมยครกอ่ะ เขาอยู่บ้านข้างๆคนที่พาไปขโมยนั่นแหละค่ะ เขาก็เลยรู้ว่า อ๋อ ครัว คือครัวคนบ้านนอกสมัยก่อนเขาก็จะอยู่ข้างนอก อยู่กับดินค่ะ ไม่ได้มีอะไรมากมาย ไม่ได้มีว่าอย่างเกาะของมีค่าหรือว่าอะไรนะคะ ไม่มีนะคะ รจนาก็เลยไปเลยค่ะ ไปขโมย เพราะว่าเขาไม่อยู่บ้าน เขาไปทำงาน
อืม
งานที่เขาทำก็คือสมัยก่อนนั่นแหละค่ะ ที่ตัดไม้ยูคากับพี่นายค่ะ ไปรับเหมา
รับ รับเหมาตัดไม้ยูคาครับ
ตัดไม้ยูคาสมัย
ก็คนรู้จักกันนี่แหละครับ
สมัยที่ออก
ที่ไปขโมยครกเขา
<chuckles> สมัยที่ออกจากงานมาแล้วก็มาอยู่บ้าน
<chuckles>
แล้วก็อยู่บ้านได้สักพักหนึ่งก็ตั้งท้องอังเปา ก็พี่นายก็จะรับจ้างรับเหมาตัดไม้ยูคานั่นแหละค่ะ รจนาก็ตั้งท้องอยู่บ้านนะคะ
อืม
ก็ไปขโมยคนนี้เลยล่ะค่ะ แล้วก็ยังไงต่อ
เพราะว่าครอบครัวนี้นี่ เขามีลูกสาวล้วนครับ เป็นความเชื่อของคนเก่าคนแก่คนโบราณ เขาบอกว่า ถ้าครอบครัวไหนที่มีลูกสาวล้วน แล้วเราอยากมีลูกสาว ก็ต้องไปขโมยครกอยู่ครอบครัวนั้นแหละครับ พอขโมยเสร็จ เอามาไว้อยู่ที่บ้านเนาะ
ใช่ บ้านเรา
เอามาไว้อยู่ที่บ้าน จน จนคลอดครับ ถึงจะเอาไปคืน แต่ว่าระหว่างที่เราขโมยมาเอาไว้อยู่บ้านนี่ ห้ามให้เจ้าของครกรู้เด็ดขาดเลยครับ
<chuckles>
ห้ามให้รู้เด็ดขาดเลยว่าเราขโมยมา
อืม
แล้วก็อีกอย่างถ้าจะให้ เขาเรียกว่าขลังเนี่ย หรือว่าจะ หรือว่าจะให้ประสบความสำเร็จจริงๆครับ ต้องคนเจ้าของครกต้องด่าต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ
แช่ง
ต้อง ต้อง
แช่ง
เอ่อ ต้องด่า ต้องแช่งเนาะ แช่ง ต้องด่าแหละครับ ต้องด่าตามเนาะ
<chuckles>
ด่าตามเราที่เราขโมยครกไปเนาะ
ด่าตามหลัง อืม เขาก็จะบ่นแล้วก็ด่าใครมาขโมยครก
จะบ่นจะด่า
อย่างงู้นอย่างนี้เลยค่ะ เวลาคนเราจะทำกับข้าวแล้ว
ครกหาย
นึกดู นึก นึกภาพดูนะคะ ว่าครกหาย เราจะทำกับข้าวจะทำหายังไงก็หาไม่เจอ เขาก็จะบ่นไปหาไป มันอยู่ตรงนี้ผู้ใดมาเอาไป <chuckles> ประมาณนี้ อืม
อย่างงี้ยิ่งขลังเลยครับ <chuckles> ยิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม ยิ่งด่ายิ่งขลัง
ถ้าพูด ถ้าพูดตาม เออ ถ้าพูดตามภาษาไอ้ชาวบ้านเราก็
เออ เขาก็
ยิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไม่รู้จนลืมไปเลยนู่นแหละค่ะ พอคลอดเสร็จรจนาก็เอาไปคืนเขา แล้วก็บอกว่า อย่างงี้ ๆ เรื่องมันเป็นมาแบบนี้ เขาก็ขำใหญ่เลยค่ะ หัวเราะใหญ่หัวเราะน้อยเลย กูก็ด่าไปติล่ะ <chuckles>
อืม
อย่างงี้ รจนาก็ได้ลูกสาวจริง
<chuckles>
ๆ ค่ะ คือมันก็เป็นเรื่องที่
ได้จริง ๆเลย
ไม่น่าเชื่อนะคะ แต่รจนาก็เชื่อค่ะ เพราะว่าเราทำแล้วเราประสบความสำเร็จค่ะ
แต่ตอนเรา เอาครกไปคืนเจ้าของครก เราก็ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือไปด้วยครับ ก็อย่างเช่น เครื่องดื่มเนาะ เครื่องดื่ม น้ำเป๊ปซี่ น้ำอัดลม หรือว่า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนาะ เบียร์สัก สอง ขวด เหล้าสักขวดหนึ่ง ประมาณนี้ครับ หิ้วใส่ถุงไปด้วยครับ แล้วก็ไปคืนครกเขา เพราะว่ามันเป็นน้ำใจครับ เนาะ คนเก่าแก่โบราณเขาจะสอนแบบนี้แหละครับ เป็นน้ำใจ
เราจะซื้อครกใหม่ให้เขาเลยก็ได้นะคะ อันนี้ทั้งชุดเลยก็ได้
<chuckles> เออ จะซื้อใหม่ก็ได้
<chuckles>
แต่ดีที่สุดก็คือเอาครกเก่านั่นแหละครับ
อือฮึ
ไปคืนเขาดีที่สุดแล้วครับ ซึ่งถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ยัง ยังต้องการจะมีลูกสาวหรือลูกชายเนาะ ก็ลองเอาเคล็ดนี้ไปใช้ดูครับ
แล้วก็อย่าลืมมาแชร์ให้รจนาฟังด้วยนะคะ <laughs>
<chuckles> ก็อยู่ในหมู่บ้านผมนี่ทำแบบนี้กันบ่อยมากเลยครับ แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จจริงๆครับ บางคนก็อยากได้ลูกชายเนาะ ก็ไปขโมยสากกับบ้านของคนที่มีลูกชายล้วน เขาก็ได้จริงๆครับ เนาะ
อืม
ก็หลายคนมากเลย
อือฮึ
เนาะ หนึ่งในนั้นก็เป็นรจนาด้วยครับ
<chuckles>
แต่ตอนไปคืนครกเขานี่ ผมนี่แหละครับไปคืน <chuckles> ผมเป็นคนไปคืนครกเขาเอง
<chuckles>
เพราะว่าก็รู้จักกันครับ คนรู้จักกัน ก็ไปทำงานด้วยกันนั่นแหละ ผมบางทีเขาบ่น เขาบ่นเรื่องครกเนาะ ตอนเราไปทำงานด้วยกัน เจ้าของครกเขาก็บ่นเรื่องครกว่าครกหาย อย่างนี้อย่างนั้น เขาก็ด่า อย่างนี้อย่างนั้น ผมก็อดขำไม่ได้ครับ เนาะ ผมก็รู้อยู่แล้วว่า <chuckles> รจนาไปขโมยครกเขามาเนาะ ผมก็อดขำอยู่ในใจครับ แล้วคนในทำงานด้วยกันก็รู้อยู่ครับ แต่ไม่รู้เฉพาะเจ้าของครกนี่แหละที่ไม่รู้ว่าโดนรจนาขโมยครกมา
อือฮึ
ทั้งๆที่คนขโมยครกก็อยู่ทำงานในกลุ่มเดียวกันครับ ผมก็ขำ
<chuckles>
<chuckles> ขำมากเลย
นั่งหัวเราะในใจค่ะ
เออ
ถ้าเป็นสมัยนี้ก็ทำกิ๊บไหม
อืม
เลือกเพศ
เลือกเพศสมัยนี้ก็
อืม
สมัยนี้ก็ตามหมอ
อืม
หมอสั่งหมอบอกจั่งใดก็เฮ็ดตามหมอเบิด
ก็สำหรับคนมีตังค์อะเนาะเลือกเพศได้
อืม แต่ว่าถ้าต้องการทำแบบวิถีคนโบราณ เคยพาทำ ก็ทำเหมือนรจนาเนี่ยแหละครับ <chuckles> แต่ว่า บางทีก็ไม่ ไม่ประสบความสำเร็จก็มีเนาะ
อืม
อืม ถ้าไม่ประสบความสำเร็จ เขาบอกว่า น่าจะเจ้าของครกน่าจะรู้ครับ ว่าใครขโมยไป
อืม
ก็เลยไม่ขลัง <chuckles> ก็เลยไม่ศักดิ์สิทธิ์
<chuckles>
แต่ถ้าเจ้าของครกไม่รู้นี่ยิ่ง ยิ่งด่าตาม ยิ่งด่าตามเราเนาะ อันนั้นยิ่งศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขลังเลย
<chuckles>
แต่ถ้ารู้ก่อนแล้วก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะขลัง แต่ถ้า ถ้าเราบอกว่าบังเอิญไหม ไม่เนาะ เพราะว่าหลายคนมากเลยที่ในหมู่บ้านเรานี่
สองสามคน
ได้ตามที่ใจปรารถนาเนาะ
หมู่บ้านเราอะ สองสามคนแต่สมัย
อืม
แต่เก่าแต่ก่อนเขาเฮ็ดแบบนี้ ผู้เฒ่าเขาพาว่า
อืม อ้าว ฝนหยุดแล้วตัวนี้
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง
มัน
คือวิธีทายเพศเด็กในท้องนะคะ รจนาลองเอาไปทำที่บริษัท รจนาก็ทายถูกจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าตอนที่น้องเขายังไม่ไปซาวด์ ยังไม่รู้เพศอะ
ให้จับยังจับ
แล้ว
จับข้าวสารบ่
ให้จับใบไม้
จับใบไม้
ใช่ ให้ ให้น้องไปเด็ดใบไม้มาให้รจนา น้อง รจนาก็บอกน้องว่า ไปเด็ดไม้ ไปเด็ดใบไม้มาให้พี่เนี่ยเบิ่งจักใบหนึ่ง รจนาบอกให้เขาไปเด็ดใบไม้มาให้ จะดูเพศลูกให้ว่างี้นะคะ แล้วเขาก็เด็ดมาให้รจนา ตอนที่เขาเด็ดมาแล้วยื่นให้เราอะ เขาหงายใบไม้หรือคว่ำใบไม้ ถ้าเขาหงายใบไม้แล้วยื่นให้เราแสดงว่าลูกเป็นเพศหญิง ถ้าเขาคว่ำใบไม้แล้วยื่นให้เรา นั่นแสดงว่าลูกเป็นเพศชาย น้องเขาหงายใบไม้ให้รจนาแล้ว รจนาก็บอกว่าได้ผู้หญิง จริงค่ะ อันนี้ก็จริงอีกค่ะ <laughs> ไม่น่าเชื่อนะคะ
<chuckles> เออ
รจนาลองดูคนหนึ่งค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ลอง สองสาม คน เพราะว่าน้องที่ท้อง น้องที่ท้องมี สอง คน ส่วนอีกคนหนึ่งรจนาไม่ได้ทำค่ะ ลืมค่ะ ก็ทายคนแรกไป แล้วน้องเขาก็ดีใจ เพราะเขาอยากได้ผู้หญิงอยู่แล้ว
อืม
พอวันที่เขาไปซาวด์ น้องเขารีบแชทมาบอกรจนาเลยค่ะว่า พี่อุ๊ได้ผู้หญิงจริง ๆ ด้วย พี่ทายแม่นมากเลย <chuckles>
<chuckles>
อันนี้ก็เป็นเรื่องบังเอิญอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ <chuckles>
บางคนก็ว่าจับข้าวสารเนาะ
อืม
จับข้าวสาร
เลขคู่เลขคี่อะเหรออืม
อืม เลขคู่เลขคี่ จับมาแล้วก็มานับดู ถ้าเลขคู่ก็เขาเรียกว่าเป็นได้
อือฮึ ผู้หญิงบ่
ได้ผู้หญิงนี่
อือฮึ
ถ้าเลขคี่ก็จะได้ผู้ชาย
อืม
ก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังครับ <chuckles>
<chuckles>
สำหรับท่านใดที่ไม่เชื่อก็ให้ดูเป็น
ความบันเทิง
อันนั้นนะอืม ดูเป็นความบันเทิง
ดู ดูแล้วก็ฟังเพื่อความบันเทิงว่า มันมีอะไรแปลก ๆ สมัยโบราณที่เขาว่ากัน <chuckles>
มันก็ต้องมีสองขั้วครับ
อืม
ขั้วหนึ่งก็วิทยาศาสตร์ อีกขั้วหนึ่งก็เป็นไสยศาสตร์ครับ
ไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์เป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ค่ะ
พิสูจน์ไม่ได้แต่มันมีจริง เอา <chuckles>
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 ต้องใช้
มันเป็นความเชื่อ
วิทยาศาสตร์อ้างอิง
อืม
เหมือนเรื่องบันไดคู่เหมือนกันค่ะ บันไดผีบันไดคน รจนาก็เพิ่งรู้ตอนที่ เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเป็นบันไดคู่เป็นของ
ใช่ บันไดผี
ผี บันไดคี่เป็นของคน ถ้ามองตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือการก้าวขึ้นบันไดเราถนัดขาไหนเราจะก้าวขึ้นขานั้น แล้วเราจะลงด้วยอีกขาหนึ่งใช่ไหม เพราะว่าป้องกันการเสียสมดุลการทรงตัวนั่นแหละค่ะ
อืม
ก็เลยทำให้เราล้มหรือทำให้เราตกบันได อันนั้นคือเหตุผลทางวิทยาศาสตร์อืม
อืม อืม อันนี้บันไดแม่นวิทยาศาสตร์บ่เนี่ย
ก็ทั้งสองไง
อืม
ก็คือ
มันต้องควบคู่กันเนาะ ไสยศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ ขนาดหมอยังกลัวผีเลยครับ อืม ผมไม่เชื่อหรอกว่าหมอไม่เชื่อไสยศาสตร์ เนาะ <chuckles> ขนาดที่วิทยาศาสตร์ยังกลัวผีเลย
อืม
<chuckles>
ก็คือถ้า
ก็ขออภัยด้วยครับที่ใครเป็นหมอนะ <laughs>
<laughs> ก็คือถ้าบันไดมัน มันลงไม่สมดุลข้างที่เราก้าวขึ้นที่ถนัดมันทำให้เราล้ม พอเราล้มเราก็จะโทษว่านี่ไงบอกแล้วว่าอย่าทำบันได บันไดอะไรนะบันไดคู่
บันไดคู่
อันที่จริงมันก็เป็นเพราะว่านั่นแหละค่ะ การเสียการทรงตัวเหมือนที่คุณอะไรนะมาคอมเมนต์บอกนั่นแหละค่ะ
อืม
รจนาว่าเออมันก็จริง รจนาก็เพิ่งรู้เหมือนกันค่ะว่าอ๋อใช่ใช่ใช่ ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งมันก็มีเหตุมีผลนะคะ
อืม
ค่ะ ก็เป็นมุมที่มีเหตุมีผลสมเหตุสมผลที่สุดแล้วล่ะค่ะ
อืม
วิทยาศาสตร์
สมเหตุสมผลจริง
อืม
ๆ
คลิปหน้ารจนากับ คลิปหน้ารจนากับพี่นายว่าจะไปหาเก็บเห็ดเนาะ
คอยดูฝนก่อนดู
ดูฝนก่อนค่ะ
ฟ้าฝนยังไม่เป็นใจนะครับ
แต่ยังไงก็จะไปอีกรอบนึงค่ะ จะเตรียมพร้อมไปทุกอย่าง เตรียมอะไรนะ มีดเล็กๆ ไปแซะ เพราะเขาบอกว่าให้เราแซะแล้วก็งัดขึ้นมา
ไปแซะ
เราจะได้ถุงเท้าของเห็ดมาด้วย ไอ้ที่หุ้มๆมาเออ
อืมเกินถุงเท้าติ
ถุงเท้าเห็ด อันนี้เขาเล่นไปเด็ดออกมา
บ่รู้จัก
เขากับบ่ได้ตรงโคนไง
<coughs> อืม
อืม เสร็จแล้วเราก็ใช้มีดเขี่ยขูดขูดเยื่อขูดขูดดินแล้วก็ทิ้งไว้ตรงนั้น
คน <coughs> อืม
ให้มันมีเชื้อไว้ปีถัดไปมันจะได้มีเชื้อแล้วก็ออกเห็ดอีกค่ะ
อ๋อ
อืม เดี๋ยวรจนาจะไปตรงที่พี่นายว่าอะไรนะ ไปเจอเห็ดดอกใหญ่ๆนั่นแหละค่ะ คือพี่นายไม่รู้เลยว่าเป็นเห็ดโคนตาบ
เห็ดโคน เห็ดโคนตาบ
อืม คือทุกคนจะมาคอมเมนต์บอกหมดเลย พี่นายกับรจนาไม่รู้เรื่องเห็ดเลยค่ะ แล้วก็วิธีพิสูจน์เห็ดก็คือให้เอาน้ำต้ม
อืม
หรือว่าน้ำมาแช่เห็ดแล้วก็ให้เอาข้าวสวยใส่ลงไป ถ้าข้าวสวยเปลี่ยนสีก็คือเป็นเห็ดมีพิษนะคะถ้าข้าวสวยแมน
อ๋อติ
ถ้าข้าวสวยไม่เปลี่ยนสีก็คือเป็นเห็ดที่กินได้ค่ะ ก็คือให้เอาไป้
โอ
ต้ม เอาเห็ดไปต้ม
ดีมากเลย
ใส่น้ำ
ดีมากเลย ความรู้นี่ ความรู้นี่
อืม เต
อืมก็ขอขอบคุณพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
อืม ใช่
ที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ความรู้
ใช่ อืม
ซึ่งไม่ใช่รู้เฉพาะผมแค่สองคนครับ
อา รู้อีกหลายๆคน
ก็พี่น้องเอฟซีอีกหลายๆท่านที่ได้ฟังคลิปนี้ได้ดูคลิปนี้ก็จะรู้ไปด้วยครับ
ใช่ อืม พอดีเรา
ซึ่งผมก็เพิ่งรู้นี่แหละ
<chuckles> พอดีเราเข้าป่า เราก็เอาหม้อ เอาข้าวสวยไปกินอยู่แล้ว
อืมอืม
เวลานั้นเราก็แยก อันใดประเภทเดียวกันเราก็ใส่ถุงเดียวกัน
อ๋อ
พอเป็นนั้นเราก็อยากรู้ เราก็ลองเบิ่งเลย ตั้งต้มเลย
อ๋ออ๋อ
ต้มเห็ดเสร็จแล้วเอาข้าวสวยหย่อนใส่หน่อยหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวรจนาจะลองทำดูกันค่ะ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันค่ะว่า
เป็นความรู้ดีมากเลยครับ
เห็ดมีพิษกับเห็ดไม่มีพิษ
พิสูจน์อยู่ในป่าเลย
แม่น สีข้าวมันจะเปลี่ยนยังไง เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันค่ะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้ารจนาจะมีพูดถึงเรื่องงูนะคะ คลิปหน้ารจนาจะมีคาถาด้วยค่ะ จะบอกคาถา
ติดตามคลิปหน้าครับรจนามี
<chuckles> คลิป
คาถา
คลิปต้องเป็นคลิปเก็บเห็ดค่ะ ต้องเป็นคลิปเข้าป่าเก็บเห็ด
อืม ต้องเป็นคลิปเก็บเห็ด
อ่า รจนาจะมีคาถาอะไรนะ คาถาเดินป่าหรือคาถาปิดปากสัตว์นั่นเองนะคะ เพราะว่าปู่หรือว่า
ปิดปากสัตว์ร้าย
พ่อพี่นายนะคะ ให้รจนามา ก็คือเขาเรียกว่าคาถาลอดปล่อง
คาถาลอดป่อง
ลอดปล่อง ปล่องหมายความว่า เอียงค่ะ ถ้าเป็นพื้นกระดานแล้วมีรูเนี่ยแหละค่ะ เขาเรียกว่าปล่อง มันลอดปล่อง <chuckles> ก็คือคาถาลัก
คาถา
คาถาขโมยเอาอะค่ะ ก็คือพี่นายนั่นแหละจะเป็นคนลักคนขโมยเอา ปู่จะบอกรจนา แล้วรจนาก็จะจด พี่นายก็จะได้ยินด้วย อย่างนี้ ไม่ให้พี่นายซึ่งเป็นลูกถามเอาคาถากับพ่อโดยตรงนะคะ อย่างนี้ไม่ได้ค่ะ
ก็จะผ่าน <coughs> ก็จะผ่านรจนาครับ
ก็จะผ่านรจนา อย่างถ้ารจนาเป็นลูกสะใภ้หรือว่าเป็นที่ไม่ใช่ลูกเอาได้ค่ะ เอาคาถาจากปู่ ไม่ว่าจะเป็นคาถาอะไรนะที่แกดูแลเป่าคน
อืม
หรือว่าเป่างูสวัสด์อะไรอย่างนั้นนะคะ คือพี่นายจะเอาต่อไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
อืม ต้องเป็นรจนา
พ่อสืบทอดให้ลูกไม่ได้
ค่ะ ถ้าเป็นเรื่องแบบนี้พ่อจะสืบทอดให้ลูกไม่ได้นะคะ แล้วคาถาเดินป่าเนี่ย คำสั้นๆค่ะ รจนาเอามาให้พี่นายได้ค่ะ ไม่เป็นไร เพราะว่ารจนาได้มาจากปู่ได้มาจากพ่ออีกครั้งหนึ่งแล้ว แล้วรจนาจะเอามาให้
ก็ เขา เขาไม่เอาจาก
พี่นายก็ไม่เป็นไรค่ะ
พ่อไม่ให้โดยตรงเนาะไม่ให้จะไม่ให้ลูกโดยตรง
อืม ค่ะ คาถาปิดปากสัตว์มีแค่ไม่กี่คำค่ะ ให้ท่องนะโมสามจบแล้วก็ท่องคำนี้เสร็จสรรพ แล้วก็เดินเข้าป่า จะไม่มีสัตว์ร้ายที่จะสามารถอ้าปากกัดเราได้เลย ปู่บอกว่าเป็นคาถาปิดปากสัตว์ค่ะ
ใช่
ก็คือเวลาหมากัดหรือว่าหมาเห่าหมาจะกัดเราก็ท่องคาถานี้ได้ค่ะ แล้วก็เข้าป่า เช่นพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขออย่างนี้ได้ ทุกครั้งที่เข้าป่ารจนาก็จะ
ท่อง
ท่องคาถานี้ไว้เหมือนกันค่ะ
อือฮึ
<chuckles> เป็นความเชื่ออีกเหมือนกันนะคะ สำหรับใครที่ชอบแล้วก็เชื่อก็รจนาก็จะให้ในคลิปหน้านะคะ
คลิปนี้ไม่ให้ครับ รอให้คลิปหน้า
<chuckles>
<chuckles> คลิปนี้
คลิปนี้บอกสูตร
บอกสูตรได้ลูกสาว
บอกสูตรได้ลูกสาวและลูกชาย <chuckles>
เดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้า คลิปไปเก็บเห็ดหรือว่าคลิปรจนาไปเดินป่าครับ
สำหรับใครที่ไม่เชื่อก็ไม่แปลกนะคะ เพราะว่าเรามีความคิดต่างได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งมันก็อย่างว่าล่ะค่ะ
อืม
มันมีทั้งสองด้านก็คือทั้งวิทยาศาสตร์แล้วก็ไสยศาสตร์นะคะ สำหรับใครที่ไม่เชื่อก็อันนี้ก็เข้าใจนะคะ เพราะว่า
ก็ให้ดูเป็น
มันเป็นเรื่องของความเชื่อค่ะถ้าใครไม่เจอเขาก็ไม่เชื่อก็ไม่เข้าใจก็คิดว่ามันมีไม่
อืม เป็นความเชื่อ
มี มีอยู่ไม่จริงนะคะ เพราะว่าวิทยาศาสตร์สามารถพิสูจน์ได้นะคะ อันนี้รจนาเข้าใจนะคะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังกันด้วยนะคะ
อืม
<chuckles>
ดูเพื่อความบันเทิง ถ้าใครไม่เชื่อ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่นายแล้วก็รจนาก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็รจนาก็จะขอให้ทุกท่านนะคะ เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ สำหรับวันนี้รจนาแล้วก็พี่นายก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
วันนี้รจนายกับพี่นา
อะไรจังไหน
คิดได้ยังไง วันนี้ คิดได้ยังไง
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.